สวัสดีครับวันนี้กบ LED นะครับจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถนะครับสำหรับรถใครที่ใช้หลอดไฟขั้ว H4 นะครับปลั๊ก3ขานะครับ ในคลิปตัวอย่างนะครับ จะเป็น รถ Honda HR-V นะครับซึ่งไฟหน้าขั้ว H4 นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มุมมองภาพตอนนี้นะครับ เป็นหลอดไฟทางด้านฝั่งคนขับนะครับ หรือว่าถ้าเราหันหน้าเข้ารถนะครับ จะเป็นซ้ายมือของเรานะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะเจอปลั๊กนะครับปลั๊ก3ขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ยางหุ้มนะครับ ให้เรา กดยางไว้ครับ แล้วก็ดึงเห็นไหมครับ ดึงมาก็จะเจอปลั๊ก3ขาแบบนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือคู่ H4 นะครับ H4 ก็คือไฟสูงต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่ารถท่านนะครับ ใช้หลอดไฟขั้วอะไรนะครับ ก็ทักมาถามผมได้ตลอดนะครับ ก็ดึงยางออกมานะครับนะครับดึงยางมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ จะเจอกิ๊บล็อกนะครับ ให้เราใช้นิ้วเนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือ กดนะครับ กดลงไปนิดนึงนะครับนะครับ กดไปนิดนึงแล้วก็ดันไปทางซ้ายมือของเรานะครับ ดันมาปุ๊บนะครับ ก็เอามือจับหลอดไว้นะครับ นะครับ นะครับ ก็ดึงหลอดออกมานะครับขั้ว H4 จะเป็นแบบนี้นะครับดูนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊ก3ขานะครับ ก็จะมีทั้งหมด3เขี้ยวนะครับ ก็คือมีเขี้ยวด้านล่างนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มีเขี้ยวกลางนะครับจำเขี้ยวตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับ หลอด LED จะเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆที่ร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแป้นเหมือนกันเลยครับ เป็น3ขาเหมือนกันนะครับ เขี้ยว3ขาเหมือนกันนะครับ ก็เราก็บิด เขี้ยวออกนะครับ เขี้ยวออกมาให้มันตรงล็อกนะครับ มันก็จะดึงแป้นออกมาได้นะครับ แล้วก็ เริ่มแรกเราจะ LED จะใส่แป้นเข้าไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ใส่แป้นเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ2เขี้ยวตรงนี้อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็ตรงนี้อยู่ด้านบนนะครับนะครับ มันจะลงล็อกพอดีนะครับแล้วก็ไปอย่างนี้ครับ นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็กดตรงนี้มา เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือกด แล้วก็ดัน กดแล้วก็ดันเข้ามานิดนึงง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ สนิทนะครับ ลองกดดูสนิทนะครับ มานะครับ เราจะใส่ยางนะครับ ก็ใส่ยางไปเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ ก็คือ อยู่ด้านนอกของแป้นนะครับ ลงไปยางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมานะครับ หลอด LED นะครับ หลอด LED ดูง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี ม่านบังแสงนะครับ นี่ครับคู่ H4 มันจะมีม่านบังแสงแล้วก็ตัวชิปนะครับ ถ้าเรามองด้านหน้ารถเนี่ย ให้ม่านบังแสงเนี่ยเป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยหลอดตั้งตรงแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็มันจะเข้าล็อก เมื่อเข้าล็อกเสร็จปุ๊บเราก็บิด เห็นไหมครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ LED ติดตั้งได้มากครับ เพราะมันเป็นขั้วตรงรุ่นนะครับใส่เข้าไปเลย ไปปุ๊บเรามาดูด้านหน้าโคมครับ ดูด้านหน้าโคมครับ ตรงๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราก็จับตั้ง cut off ได้นะครับ ว่าอันนี้เราตั้งเป็นเลข1นะครับ ก็คือตั้งเป็นเลข1แล้วก็มีม่านบังแสงอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นรูปตัว U เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับเนี่ยครับจับมันได้นิดครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนหลอด LED ขั้ว H4 ง่ายมากครับ ขอบคุณครับ